คุณคะอาทิตย์หน้าเราไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กันไหมคะ
ก็โอนะ
ก็ดีนะ
แล้วคุณว่าไงล่ะ
ฉันอยากไปอังกฤษค่ะ
อ๋อแล้วแต่คุณเลย
เดี๋ยวฉันจัดเลยนะคะ
ครับผม
โอเค แพ็กเกจทัวร์เท่าไหร่เธอ สี่แสน หนึ่งแสน สี่หมื่น
สี่แสนค่ะ
โอ้ยเงินแค่เนี้ย เบามาก อีอ้อย ไปรับโทรศัพท์สิ
ค่ะ ค่ะ
เร็วๆนะ อีพวกเนี้ยทำงานไม่สมเงินเดือนเลย คุณคะลูกเราไปไหนคะวันนี้
ไม่รู้ดิเห็นว่าจะไปเที่ยวมั้ง
เฮ้ย ค่าเทอมต้องสี่ห้าแสน เรียนมาไม่ได้อะไรเลย
คุณนายคะ เออ
ใครโทรมาเหรอ
เนี่ยค่ะเป็นงานเพชรที่คุณนายติดต่อไว้อะค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ ไม่มีปัญหาค่ะ ดิฉันท่วมทุนเลยค่ะ ค่ะ เจอกันตอนเย็นค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม โทรตามลูกฉันสิว่าอยู่ไหนละ
ใช่ค่ะ